อาหารการกินพี่น้อง ได้ข้าว พ่อบ้านเพิ่นได้ข้าวมันไก่เพิ่นมาจ้ะ สิแกะ นี่สามถุง คนละกล่อง สามกล่อง ก็สิราดน้ำจิ้มพี่น้อง ข้าวมันไก่ ไก่ต้มเนาะเนี่ย มันก็มีหลายอย่างอยู่ แต่ว่าเอาไก่ต้มมา เอาข้าวมันไก่ต้มมา มันจะได้ แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่คนชอบนะพี่น้องเนาะ ได้กินง่ายๆ เดี๋ยวจะแกะน้ำจิ้มราดก่อน ข้าวมันไก่จ้ะ นานๆ ที่ได้กินเทื่อนึง เดือนละเทื่อพี่น้อง ข้าวมันไก่ มื้อใดเฮาคิดจะกินก็บ่ขายเด้ มื้อนี้เพิ่นขายก็เลยได้กิน ใส่น้ำจิ้มไปเลยค่ะ แล้วก็สิมาเก็บน้ำซุป ใส่ไว้ก่อนพี่น้อง เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเฮาจั่งเอาใหม่เนาะ แกะน้ำซุปก่อน น้ำซุปก่อน นี่ถุง <laughs> ถุงน้อยหนึ่ง ข้าวมันไก่ ไอ้ราคาเพิ่นน่ะเนาะจ้ะ เลื่อนมา อันนี้มีส้มตำพร้อมพี่น้อง ส้มตำของยายยอตุ้มเดี๋ยวแกะน้ำซุปก่อน แกะน้ำซุปก่อน น้ำซุปสามถุง น้ำซุปคือที่บ่ได้นั่นเบิดดอก ขอกินเอาสักสองถุงก่อน น้ำซุป คนละกล่อง แต่ว่าจะแถมเอาส้มตำมาครกนึงนะ <laughs> ตอนแรกว่าจะบ่เอาส้มตำดอก มันหอม ก็เลยเอาส้มตำ เอาส้มตำนำ เดี๋ยวจะเอาอันนั้นมาแกะ อันนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาจานมาแกะส้มตำก่อน เดี๋ยวน้ำต้มไว้ก่อน แกะน้ำต้มไว้ก่อน แกะส้มตำจ้า ส้มตำ ส้มตำ 20 บาทต้องมีอยู่เด้อค่ะ ร้านนี้ขาย 20 บาท ส้มตำ มันบ่มีเด้อพี่น้อง จะมึงหายากเด้อ ส้มตำครก 20 บาท ก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง ผมได้หลายพร้อมเด้ นี่ 20 บาท ไม่น่าเชื่อมีอยู่นะ ส้มตำนี่ 20 บาทเด้อนี่ ได้หลายพี่น้อง ส้มตำ20 บาทมันมีอยู่เด้อซุมื้อนี่ค่ะ มีร้านนี้ร้านเดียวเนี่ย ขายดีด้วยนะ บ่ได้โปรโมทเด้อค่ะเด้อ แต่เว้าให้ฟังว่าส้มตำเพิ่นตากินอะดีพี่น้องจ๋า นี่ น่ากินบ่นี่ 20 บาทเด้อนี่ ครกละ 20 บาทจ้า มากินข้าวกันมาพี่น้อง